รูพวกนี้ครับดูว่าโอเครูกลมรูอะไรดีไหมหัวน็อตมีอะไรไหมนะครับถ้าไม่ได้มีปัญหาก็โอเค อะฮะ ไอหลุมอะไรพวกนี้เขาก็จะมีคันเคาะแต่งเชื่อมทำสีใหม่นะฮะมันก็จะไม่เหมือนจากเดิมมันก็จะมีรอยปะรอยเชื่อมอะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ เฮียจรัญจะพามาสอนวิธีการดูรถชนไม่ชนนะครับชนไม่ชนจะดูกันยังไงนะครับเพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับคุณลูกค้านะครับ เ, เพื่อที่บอกว่าจะไปดูรถได้ว่ารถคันนั้นๆสภาพเป็นอย่างไรนะฮะจากเดิมทีเนี่ยเฮียเคยสอนดูรถปิกอัพไปนะฮะว่าวันนี้เนี่ยเราลองมาดูว่าโอเคแล้วถ้าเป็นรถเก๋งล่ะรถเก๋งเราจะต้องดูอะไรเขาบ้างนะครับว่ารถมันโดนมาไหมเกิดอุบัติเหตุมาหนักหรือเปล่านะครับเราจะต้องดูอะไรบ้าง มาเลยครับมาเริ่มต้นกันเลยครับว่าโอเคเราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ย เราดูด้านหน้ากันก่อนครับผม ดูด้านหน้ากันก่อนว่า ด้านหน้าเคยชนไหมเคยเกิดอุบัติเหตุไหมอะไรไหมนะครับ รถเนี่ยถ้าเป็นรถเก๋งเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับบิ๊กอัพรถเก๋งเองเนี่ยด้วยตัวแชสซีหลักๆตัวหนักๆของเขาเนี่ย มันไม่มีนะฮะโครงสร้างเขาเฟรมใต้ท้องมาแล้วก็ เป็นเฟรมด้านข้างสองข้างส่วนด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะบอบบางหน่อยของเป็นรถเก๋งนะฮะก็จะมีคานซับแรงกระแทกอยู่ข้างล่างนะฮะทีนี้เราดูกันง่ายๆก่อนครับว่าโอเคเอ่อเริ่มต้นเราดูอะไรนะฮะ สมมุติว่าไปดูรถคันหนึ่งเนี่ยดูรถคันหนึ่งเนี่ยก่อนอื่นเลยเรามองไปก่อนเลยครับว่า ฝาโปร่งเคยถอดไหม น็อต น็อตฝากระโปรงเคยถอดไหมถ้า รถปกติแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิยมหรือว่าไม่ได้ไปถอดน็อตฝากระโปรงกันมานะฮะ รถถ้าเกิดว่าดีๆแล้วไม่ได้ถอดน็อตฝาโปรงนะฮะรถที่ถอดน็อตฝาโปรงนะฮะแสดงว่าอะไรแสดงว่าข้อหนึ่งอาจจะฝาโปรงไปทำสีนะครับเราก็ไม่ถึงกับ ไปฟันธงว่ามันชนหรือมันอะไรนะฮะข้อหนึ่งถ้าถอดฝาโปรงแล้วหนึ่งแหละอ่ะฝาโปรงทำสีหรือบางท่านเขาบอกบางท่านเขาเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นยุคสมัยที่เขาฮิตกันใส่โช้คโช้คค้ำฝาโปรงก็ก็ต้องถอดน็อตตรงนี้เหมือนกันเพื่อที่จะใส่โช้คค้ำให้มันเปิดขึ้นมาได้นะครับอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่ามันมีการถอดถอดน็อตเนี่ยอ่ะก็โอเคก็พึงระวังไว้ว่าอาจจะทำสีสองอาจจะโดนมาหรือเปล่านะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะข้อสองถ้าถ้าน็อตฝาโปรง ถอดอ่ะถอดเสร็จแล้วฝาโปรงอันนั้นยังเป็นของเดิมอยู่เปล่าก็ต้องมาดูว่าว่าฝาโปรงเป็นของเดิมอยู่เปล่าคันนี้เป็น Honda นะครับ Honda เนี่ยตัวโค้ดเลขชัสซีเขาจะอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นโค้ดเดียวกับเลขชัสซีของเขานะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีสติกเกอร์อยู่เป็นบาร์โค้ดอยู่ถ้าสติกเกอร์ตรงนี้ไม่อยู่หรือไม่ตรงกับเลขชัสซีก็แสดงว่ามันเปลี่ยนฝาโปรงมาแล้วเช่นกันนะฮะมีสติกเกอร์มอกตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็มาดู มาดูซีลกาวรอบๆนะฮะซีลกาวรอบๆพวกนี้เนี่ยว่าเป็นซีลกาวเดิมของเขาไหมกรณีซีลกาวของรถแต่ละคันที่จากโรงงานมาเนี่ยวิธีการก็คือ มันจะ สมมุติว่าเล็บเอาเราเล็บจิกเข้าไปเนี่ยมันจะไม่แข็งโป๊กปากทีเดียวนะฮะมันจะกดลงไปได้บ้างเล็กน้อยนะฮะแต่สีเนี่ยมันจะไม่แตกนะครับสีที่เขาพ่นเนี่ยมันจะไม่แตกถ้าเกิดบอกว่ากาวฝาโปรงกดไปแล้วนิ่มๆสีแตกดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ยก็แสดงว่าซีลกาวนะเขาหยอดมาใหม่นะฮะก็ดูซีลกาวให้เรียบร้อยว่าซีลกาวมันเรียบร้อยดีไหมมีรอยขูดหรือว่ารอยหยอดมาใหม่หรือเปล่านะฮะ หยิกดูนิดนึงก็ได้ครับถ้ามันเรียบร้อยอะไรพวกนี้นะครับก็แสดงว่าโอเคฝาโปรงอาจจะเป็นของเดิมนะฮะรูรูอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพวกรูอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องกลมเรียบร้อยสวยนะครับเพราะว่าฝาโปรงบางฝาโปรงเนี่ยเขามีการเคาะทำสีหรืออะไรเงี้ยช่างเคาะเขาก็จะบางบางทีเขาก็ใช้วิธีว่าเอาเหล็กเขาสอดเข้าไปเหล็กสอดเข้าไปก็เคาะเคาะอะไรพวกนี้เพื่อให้มันเข้ารูปเข้าร่างมันก็จะมีรอยงัดบ้างอะไรบ้างเงี้ยพวกนี้ก็ดูประกอบกันนะฮะรูอะไรต่างๆเนี่ยที่ออกมาจากโรงงานต้องเรียบร้อยนะฮะอันนี้ในส่วนของฝากระโปรงนะครับผ่านไป โอเคสมมุติฝาโปรงเรียบร้อยดีแล้วเรามาดูโครงสร้างตรงนี้นะฮะโครงสร้างตรงนี้อันนี้จะเห็นว่าอ่ะโอเคมีเหล็กประกบกันมีเม็ดอาร์คนี่เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คจากโรงงานกล้องส่องด้านข้างครับ ส่องด้านข้างมีเม็ดอาร์คจากโรงงานมานี่ฮะพวกนี้เนี่ยรอยเม็ดอาร์คพวกนี้ต้องเรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะ สมมุติว่ารถมันโดนโดนขนาดว่าโอเคตรงนี้เนี่ยมีการคดมีการงอเขาเลาะเชื่อมใหม่นะฮะช่างที่เชื่อมใหม่เนี่ยจะเม็ดอาร์คไม่ได้แบบนี้นะฮะความเรียบร้อยจะดูดีนะครับอ่ะอันนี้เม็ดอาร์คที่ประกบกันในส่วนหนึ่ง ด้านข้างนี่ก็เหมือนกันมีเม็ดอาร์คอยู่ใช่ไหมสังเกตพวกรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยเชื่อมอะไรต่างๆจากโรงงาน นะครับอ่ะส่วนนี้ดูสองฝั่งดูสองฝั่งถ้ามันครบเรียบร้อยนะครับแล้วรอยรอยอาร์คที่หัวโช้ครอยเชื่อมที่หัวโช้คอะไรต่างๆ อันรอยซีลกาวที่หัวโช้คเช่นกันนะฮะถ้าเกิดมันมันเรียบร้อยหยิกแล้วอะไรแล้วเนี่ยเป็นซีลกาวจากโรงงานอ่ะโอเคตรงนี้ก็ผ่านนะฮะแสดงว่ารถไม่ได้มีโดนมาถึงตรงนี้แน่ๆนะครับเสร็จแล้วโอเคสมมุติเบากว่านั้นล่ะเบากว่านั้นก็ต้องมาข้างหน้าใช่ป่ะสมมุติมันกระแทกโดนข้างหน้าแค่นี้แค่นี้เนี่ยข้างหน้าหน่อยเดียวมันก็ไม่โดนถึงตรงนี้ใช่ไหมครับโอเคเราก็มาดูตรงนี้ครับว่า เหล็กชิ้นพวกนี้เนี่ยมันถอดน็อตได้มันเปลี่ยนได้ใช่ไหมฮะเขาจะเปลี่ยนชิ้นชิ้นนี้นะชิ้นนี้จะเชื่อมไปตรงนู้นนะฮะมีชิ้นนี้ชิ้นข้างสองชิ้นแล้วก็เป็นชิ้นกลางที่เขาสามารถเปลี่ยนได้นะฮะแต่ว่าโอเคเราก็มาดูว่าเวลาเขาเปลี่ยนมาแล้วเนี่ยมีการพ่นสีไหมโดยที่ ให้ใช้วิธีคลำไปด้านล่างนะฮะคลำไปด้านล่างเนี่ยด้านล่างอย่างนี้โอเคมีตัวละอองสีไหมอะไรไหม รถส่วนใหญ่ถ้ามีการพ่นสีมาถ้ามีการประกอบมีการทำมาใหม่โดยช่างนะครับมักจะมีละอองสีอะไรพวกนี้ติดอยู่นะฮะถ้าเป็นรถที่ใหม่ๆมาจากโรงงานไม่ได้โดนอะไรเนี่ยคลำไปด้านล่างไม่มีละอองสีแน่นะครับรูรูพวกนี้ครับดูว่าโอเครูกลมรูอะไรดีไหมหัวน็อตมีอะไรไหมนะครับ ถ้าไม่ได้มีปัญหาก็โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีรอยเม็ดอาร์คเหมือนกันนะฮะนี่ ที่เขาเชื่อมอยู่นะฮะมีรอยเม็ดอาร์คตรงนี้เหมือนกันนะฮะ ดูพวกนี้นะครับสองข้างเรียบร้อยนะฮะห้องเครื่อง แล้วก็มาดู หลังเครื่องหลังเครื่องตรงนี้ฮะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่รถเนี่ยเวลาเขาเขาเขาเชื่อมต่อกันชิ้นโลหะเนี่ยมันก็จะเป็นตัวชิ้นโลหะที่เขาผ่านการอาร์คไฟฟ้ามาก็จะเห็นรอยเม็ดอาร์คทั้งหมดนะฮะดูความเรียบร้อยดูความเรียบร้อยข้างหลังเครื่องว่าโอเคมีการรื้อมีการอะไรไหมรถปกติเนี่ยมันก็มักจะไม่ได้รื้อมักจะไม่ได้อะไรนะฮะถ้าเราดูตรงนี้เรียบร้อยผ่านดูดีแล้วก็แสดงว่าโอเคผ่านแล้วแหละไม่ไม่ได้มีปัญหาว่ารถมันจะโดนหน้ามาอะไรมาแต่อย่างใดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูข้างในดูข้างในว่าโอเค อ่าเนี่ยพาดูข้างหน้าดูข้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างๆไปดูข้างในว่าโอเคข้างประตูถ้ารถมันเข้าข้างประตูมาล่ะถ้ารถมันเปลี่ยนประตูมาล่ะเออแล้วจะดูยังไงใช่ไหมครับอ่ะมาดูประตูครับผม ประตูแต่ละคันเนี่ยเวลาเราเปิดมาเนี่ยเราเปิดมาเนี่ยมันก็จะมีซีลกาวเหมือนกันนะฮะซีลกาวพวกนี้เหมือนเหมือนที่อย่างที่ผมบอกมันก็จะเอ่อ นิ่มพอประมาณแต่ว่ากดไปแล้วไม่ใช่สีแตกเป๊ะปะเป๊ะปะนะฮะแล้วก็ไม่ได้แข็งเป๊กเลยนะครับนะซีลกาวพวกนี้นะฮะกดไปแล้วเนี่ย กดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นรอยเล็บอยู่แต่ว่าสีไม่แตกนะครับของเดิมเนี่ยของเดิมติดรถสีจะไม่แตกอันนี้ก็คือซีลกาวโรงงานนะฮะดูประตูซีลกาวอยู่ครบเรียบร้อยดีไหมนะฮะมี รอยมีอะไรไหมรอยงัดรอยอะไรพวกนี้ฮะรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะถ้า บางทีรถมันซ่อมมาซ่อมมาก็คืออ่ะอ่ะโอเคอาจจะกระแทกประตูแล้วไม่ได้เปลี่ยนประตูไม่ได้เปลี่ยนประตูมีการซ่อมมาบ้างอะไรมาบ้างเนี่ยก็อาจจะมีรอยงัดรอยแต่งรอยพ่นสีรอยอะไรพวกนี้ก็ดูนิดนึงนะฮะ แล้วถ้ามันเปลี่ยนประตูมาล่ะเปลี่ยนประตูมาจะไปดูยังไงโอเคก็มาดูตรงตรงตรงน็อตนะฮะขอไฟส่องหน่อยนะครับ มาดูตรงน็อตประตูครับมันจะมีน็อตน็อตน็อตอยู่ตรงนี้ อ่าผมชี้ให้ดูนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอกล้องนิดนึงน็อตน็อตมันจะอยู่ด้านในนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปดูข้างนอกให้เดี๋ยวกล้องส่องตามนะ สักครู่ครับ อ่ะ จะอยู่นี่นะครับที่น็อตน็อตที่จับอันนี้นะฮะน็อตจับตรงนี้นะฮะก็จะดูว่าโอเคมีรอยถอดน็อตไหมเวลาเขาเปลี่ยนประตูเนี่ยอ่ะอันนี้น็อตอันนี้อันนึงน็อตอันนี้อยู่ติดกับประตูแล้วก็น็อตน็อตน็อตตัวข้างในเนี่ยอยู่ติดกับเสาเก๋งแล้วก็ดูรอยถอดน็อตครับถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนประตูโอเคก็แสดงว่ายังไงเสียเนี่ยเขาก็ต้องถอดน็อตอยู่แล้วใช่ไหมครับอ่าดูแค่นี้ใช้ได้เลยครับประตูบานหน้ามาดูประตูบานบานหลังประตูบานหลังนี่จะดูง่ายหน่อยครับเวลาถ้าเกิดบอกว่าเขาไม่เปลี่ยนมีอะไรมาโอเคน็อตประตูอยู่นี่เลยนะฮะแล้วก็น็อตน็อตพวกนี้ที่น็อตที่เป็นแฉกดอกจันเนี้ยนะฮะก็จะอยู่นี่บางทีอ่ะแล้วแต่ว่าเขาถอดตรงนี้ก็จะเห็นรอยอยู่แล้วครับผม นะฮะ ดูตามซอกอะไรต่างๆพวกนี้ว่าสีสันอะไรเรียบร้อยดีไหมรถส่วนใหญ่เวลาถ้าเกิดว่า มีอุบัติเหตุมีอะไรมาแล้วเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยบางทีตามซอกตามข้างในอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะฮะ สังเกตดูนิดนึงนะครับอ่าอันนี้เรื่องประตูนะน็อตประตูนะ ประตูหลังก็เหมือนกันประตูหลังก็จะมีเอ่อมีกาวเหมือนกันฮะมีซีลกาวเหมือนกันมีรอยอาร์คเนี่ยเห็นไหมมีมีเม็ดอาร์คอ่ามีมีซีลประตู นะฮะซีลประตูเหมือนกันนะฮะก็ดูให้เรียบร้อยนะฮะน็อต พวกนี้นะฮะเม็ดอาร์คพวกนี้ก็ชัดเจนนะฮะ แล้วก็ สม สมมุติว่าว่าอ่ะ รถโดนมาถึงกับบอกว่าคว่ำมาคว่ำมา บุบมันเสียหายเขาตัดต่อมาเขาทำใหม่ดูยังไงอ่ะโอเคเรา ค่อยๆดึงดึงตรงนี้ออกนะฮะ ดึงยางตรงนี้ออกมานะฮะ อ่าพวกนี้มันจะดึงออกได้ใส่ง่ายไม่มีปัญหาครับ อ่ะพวกนี้ดึงออกมาเลย เฮียดึงออกแล้วเดี๋ยวพวกเองเก็บกันด้วยนะ อ่ะดึงออกมาดึงออกมาพวกนี้เนี่ยถ้าถ้ารถมันมีกระแทกกระแทกพวกนี้ลงมาหลังคายุบต้องมีการตัดเสานะฮะตัดเสาทำอะไรพวกนี้ใหม่พวกเม็ดอาร์คอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่เข้าที่เข้าทางนะฮะมันจะไม่เหมือนเม็ดอาร์คจากโรงงานนะฮะสีสันอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เรียบร้อยอย่างนี้ก็ดูดูนิดนึงแกะมาดูนะฮะรอยเชื่อมรอยอะไรต่างๆตามซอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถเวลามันมีเกิดอุบัติเหตุเนี่ยสังเกตได้ตามซอกจะไม่เรียบร้อยนะฮะดูตามซอกไว้โอเคเลยครับนี่เห็นชัดเจนนะฮะเราดูแค่นี้รู้ละว่าโอเครถโดนไม่โดนอะไรอย่างไรนะฮะเนี่ยตามซอกอะไรพวกนี้มันต้องเรียบร้อยเม็ดอาร์คเนี่ยเขามีมีรอบเลยนะครับตั้งแต่บันไดรอบขึ้นมาเนี่ยโครงประตูเนี่ยมีรอบเลยนะฮะอ่า ทุกอันเห็นไหมครับ นี่อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับรถเนี่ยเวลาเอ่อออกจากโรงงานเขาก็จะมีแต้มสีผ่าน คิว ซี มาอะไรมาเนี่ยอันนี้น็อตจับหน้าปัดบางทีมันถึงกับรื้อหน้าปัดข้างในเนี่ยพวกนี้มันก็ถอดละเราก็จะเห็นรอยถอดนะครับ โอเค ด้านหน้าผ่านไปด้านข้างผ่านไปนะครับตรงนี้ผ่านไปเรียบร้อย ถ้าข้างหน้าไม่โดนข้างๆไม่โดนแล้วถ้าเกิดข้างหลังล่ะ ข้างหลังเราจะดูยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่าข้างหลังเราจะต้องเปิดดูยังไงโอเคส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่รถเนี่ยเวลาเอ่อถ้ามันมีโดนท้ายมาอะไรมาเสร็จแล้วเนี่ยอู่ทั่วไปเวลาทำทำแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยมักมักจะไม่ได้ทำความเรียบร้อยให้นะครับเอ่อเพราะว่ามันอยู่ข้างในเขาก็เห็นว่าโอเคเอ่อทำแล้วเชื่อมแล้วอะไรแล้วก็บางทีไม่ได้ซีลมาหรือบางทีซีลมาโป๊มาอะไรเนี่ยไม่เรียบร้อยนะฮะดูตรงนี้เป็นจุดสังเกตหลักๆได้ได้เลยนะครับว่ารถกระแทกมาไหมอะไรมาไหมแล้วถ้าถ้าสมมุติบอกว่ามันกระแทกมากๆเนี่ยมันก็จะมาถึงในซุ้มห้องยางอะไหล่นี้เลยครับในห้องยางอะไหล่นี้เลยในเนี้ยมันก็จะมีร่องรอยการทำสีร่องรอยการเคาะนะฮะมันก็จะไม่เรียบร้อยเนี่ยจะสังเกตได้ว่ายางอะไหล่ก็ยังมีเม็ดอาร์คอยู่นะฮะ พวกนี้นะฮะเห็นไหมฮะ อ่าดูดูความเรียบร้อยในห้องยางอะไหล่ก็ตรงนี้นะฮะแล้วถ้ามันไม่ได้โดนเตี้ยล่ะมันโดนสูงล่ะมันโดนสูงโอเคมันกระแทกมาข้างบนกระแทกมาข้างบนสมมุติกระแทกเข้ามุมอย่างนี้เราจะดูอะไรบ้างนี่เลยครับผม เราก็ดู เม็ดอาร์ครอยที่เชื่อมตรงนี้นะครับ รอยที่เชื่อมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเม็ดอาร์คอยู่ถ้ามันกระแทกโดนมาถึงขนาดนี้เม็ดอาร์คก็จะไม่เหลือแล้วนะครับสองด้านเหมือนกันแล้วอ่ะโอเคถ้าเกิดถ้าเกิดเราบอกว่าเราบอกเฮ้ยตรงเนี้ยตรงนี้มันยังเห็นดูดีอยู่แล้วเราทำไงถ้าเกิดอยากดูอีกอยากดูข้างในเราก็ค่อยๆแกะแกะอย่างนี้นะครับ อันนี้แกะได้ อ่า แกะได้เราก็จะเห็นเราก็จะเห็นรอยเชื่อมอะไรต่างๆพวกเนี้ย เวลาเวลาเขาทำเสร็จแล้วเนี่ยพวกรอยเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับเราก็จะแกะดูก็จะเห็นรู้เห็นชัดเจนเนี่ยอ่าพอพอจะแกะเนี่ยแกะพวกนี้มาอ้าดูหน่อยก็จะเห็นไส้เห็นพุงหมดละ นะครับอันเนี้ยโอเค ถ้าดูอย่างนี้ได้นะฮะอย่างที่ผมว่าการันตีได้เลยครับว่า ไม่มีรถชนดูผ่านแน่นอนนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเฮ้ยมันโดนมาโดนมาแล้วดูข้างบนกลัวข้างบนกลัวเขาเขาทำมาเสร็จแล้วมองไม่เห็นแล้วทำไงเดี๋ยวพาไปดูใต้ท้องเดี๋ยวพาไปดูตรงอ่างยางอะไหล่ข้างล่างว่าโอเคอ่างยางอะไหล่ใต้ท้องเนี่ยใต้ท้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูใต้ท้องกันนะครับ หลังจาก ผมให้ รายละเอียดให้ความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างนี้แล้วเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณลูกค้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ว่าโอเค นำไปดูรถนะฮะเพื่อที่ได้รถสภาพดีๆไปใช้นะครับ สำหรับวันนี้ก็โอเคลากันไปก่อนเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณครับ โอเคครับเรามาดูกันว่ารถเก๋งสำหรับรถเก๋งนะครับรถเก๋งเนี่ยเวลาดูรถชนไม่ชนชนท้ายชนตูดหรือเปล่าเนี่ย เรามาดูตรงใต้ท้องยังไงนะครับมาดูกันนะครับอ่ะโอเค รถเก๋งเนี่ยมันจะมีอ่างยางอะไหล่นะฮะหรือเป็นหลุมยางอะไหล่อยู่ตรงเนี้ยเวลาเราก้มดูใต้ท้องนะครับ เวลารถเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีกระแทกมาจากด้านหลังกระแทกมาจากด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดมันแรงพอประมาณยังไงเสียเนี่ยมันจะกระทบตรงนี้นะฮะกระทบตรงอ่างยางอะไหล่ตรงนี้นะฮะพอกระทบเสร็จแล้วเขาจะทำยังไงเขาก็ต้องเลาะนะฮะเขาต้องเลาะเลาะแผงพวกนี้แล้วก็ทำใหม่เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูกันว่าโอเคเขามีรอยเลาะไหมเขามีรอยทำไหมเนี่ยฮะ ดูแผงตรงนี้ฮะ แป๊บนึงนะฮะ ดูดูแผงตรงนี้ ดูรอยรอยตรงนี้ว่าเขามีเลาะรอยเลาะเชื่อมทำใหม่ไหมนะฮะ ไอ้พวกเนี้ย ถ้ามีการทำใหม่ก็คือโอเคมันก็อาจจะมีการกระแทกเข้ามาถ้าบางคันบางคันเขากระแทกแรงมาถึงขนาดนี้หรือมาถึงขนาดนี้ ไอ้หลุมอะไรพวกนี้เขาก็จะมีคันเคาะแต่งเชื่อมทำสีใหม่นะฮะมันก็จะไม่เหมือนจากเดิมมันก็จะมีรอยปะรอยเชื่อมอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเห็นชัดเจนอยู่นะฮะอย่างอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการใส่เขาเรียกว่าแผ่นแผ่นซับเสียงนะฮะแผ่นซับเสียงเวลามันเหล็กมันบางมันจะไม่ดังมากมายเนี่ยไอ้พวกนี้มาจากโรงงานไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะฮะตรงนี้มันจะมีตัวตัวแชสซีนะฮะมาดูตัวแชสซีตรงนี้ นะครับข้างๆเนี่ยมาดูตรงแชสซี ก็ต้องไม่มีรอยนะฮะตรงนี้มันจะมีเชื่อมอยู่เห็นไหม ก็ต้องไม่มีรอยพับรอยอาร์ครอยตัดรอยทำใหม่อะไรแต่อย่างใดเนี่ย นะดูส่วนนี้ส่วนนี้จะมีสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้แล้วก็อ่างยางอะไหล่นะครับเนี่ยข้างท้ายเวลาก้มดูใต้ท้องเราดูประมาณนี้โอเคจบแล้วนะฮะดูใต้ท้องเนี่ยถ้าเกิดพวกนี้ เป็นรอยพวกนี้มีรอยเชื่อมมานะฮะก็โอเคก็เอ่ออย่าไปซื้อมัน นะฮะมันจะโดนมามากโดนมาน้อยก็โอเคก็ว่ากันไปนะฮะจะได้เป็นวิธีการดูคร่าวๆถ้ามันมาขนาดบอกว่าโอ้มาถึงตรงนี้มีการมีรอยเชื่อมมีรอยทำสีมีรอยพ่นกันสีมีอะไรเงี้ยก็แสดงว่าอันนั้นมันหนักหนาสาหัสละอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับดูกันง่ายๆฮะเข้าช่วงนี้นะครับก็ดูกันประมาณเท่านี้โอเคนะฮะแล้วแล้วถ้ามันเข้าข้างล่ะ ถ้ามันเข้าข้างเราจะต้องดูยังไงนะฮะเข้าข้างข้างมันก็จะมาอย่างนี้นะฮะ มันจะมีไอ้ตรงตรงเม็ดอาร์คข้างๆนี่เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยก็คือบันไดเม็ดอาร์คบันไดเราก้มมาดูได้ ก้มมาดูได้ว่ามันมีรอยเชื่อมใหม่ไหมมันมีรอยเลาะไหมนะฮะ มันจะมีรอยเลาะพวกนี้มีรอยเลาะมีรอยผ่ารอยทำสีใหม่ เนี่ยถ้ามันเข้าข้างมานะครับ เวลาโดนข้างมาก็โอเคก็จะเลาะพวกนี้แล้วก็ทำสีใหม่ข้างสองข้างเหมือนกันนะครับดูกันง่ายๆประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็โอเคก็ดูดูข้างบนนะครับ